ด้านหน้าเลยค่ะ
ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณรวิพัฒน์มาลาพลครับ
คุณสุดชัยก็ได้มอบ น้ำใจของคุณสุดชัยให้กับครูนพดลด้วยนะคะ
ครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ ท่านที่3นะคะคุณอารีวงใจหารและคุณกวีสิริประสบโสธรค่ะ
ต่อไปนะครับคุณพันนิพาสุวรรณสุทธิครับ
ท่านที่4นะคะคุณพันนิพาสุวรรณสุทธิค่ะ ทุกท่านนี้ใจกุศลมากนะคะ
ครับ
จะเห็นทุกท่านนี้หลายๆเวทีนะคะเพราะท่านชอบร้องเพลงค่ะ
ต่อไปนะครับคุณนพฤทธิ์ลาภทวีและคุณชัชวลีทิติวันครับ
ท่านที่6คุณบุปผาและคุณสมชายคงสุวรรณ ท่านได้ บริจาคเงินไว้แต่เมื่อเช้านี้นะคะคุณพ่อท่านเพิ่งเสียก็เลยมาไม่ได้แต่ได้มอบเงินไว้ให้แล้วนะคะ
โอ้ตาย
ครับ
ก็เลย
ขอเชิญขึ้น
ขอ คนที่7ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณทิวาศรีปิยพันธ์ครับ
อ๋อคนนี้จำได้ จำได้ทุกคนเลย
ท่านที่9ค่ะคุณบุญเรือนพรหมมาค่ะ
ท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณธนาพรสสยานันท์ครับ
โอกาสแบบนี้ไม่มีแล้วนะคะ ที่จะมารับดอกไม้จากครูนพดลนะคะ ท่านที่ 11 คุณรัตนาจวบสมัยค่ะ
แต่ก็ดีนะ
อืม
แกจะมีความสุข
ท่านต่อไปครับ
ที่รู้ว่าเขามาร้องให้แกเนาะ
คุณเบญญาภาณนครครับ
คนนี้ก็จำได้ เขาร้องดนตรีในสวนประจำ
อืม
คนเนี้ย นี่คนเนี้ย
อืม
ท่านที่ 13 ค่ะ คุณอ้อมหัสพงษ์วงศิริวิลาสนะคะ
อืมต้องเตรียมกล้อง
อืม
คนนี้นะคะสำคัญมากเป็นผู้นำทีมของนักร้องกิตติมศักดิ์ทุกท่านมาณที่นี้ค่ะ
สำคัญ เออน่ารักมาก
น้องน่ารักมากค่ะ
อืม
ลูกเพิ่งเรียนจบ รับปริญญาที่มหิดล
อืม อืมเหมือนกันลูกก็ไปเรียนเหมือนกัน
ท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณสองพลสุขบุตรครับ
อ๋อพี่ชายรู้จัก
เออน้องสองมาด้วย
มาเขาร้องด้วยใช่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 
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
รู้จักกันเขาเคยขอบคุณแก
ตอนที่พ่อยังไม่เสียพ่อ พา
อ๋อ
ลูกไป ไปที่ตลาดมาไปดูกับพ่อ
ท่านสุดท้ายนะคะ
อ๋อ แต่เขาดูเฉยๆนะ
ที่ช่วยสนับสนุนให้คอนเสิร์ตนี้นะคะได้ออกทีวี
เขาดูแลพ่อระหว่าง
อืมก็โอเค
ได้ให้มีท่านผู้ชมเนี่ยมาซื้อบัตรนะคะ
ครับ
พี่แขปะ
ใครคะ
เฉลิมกรุงทีวีครับคุณเพ็ญแขอัครบวรครับ
น่ารักจังเลยแกกดไลค์ด้วยล่ะเก๋ลงมาเก๋มางาน
ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากค่ะ
วันนี้ท่านไม่ได้มาร้องเพลงนะครับแต่วันนี้ท่าน
นี้
ท่านแบ่งมาค่ะ
ได้
เพราะว่า คุณเทพพงศ์นะคะ ต้องไปอีกรายการหนึ่งนะคะ
ครับ
โอ้ยพี่แข
อืม
รู้จักกันต้องถ่ายนะ
คุณเพ็ญแขอัครบวรจาก
อืม
เฉลิมกรุงทีวีนะครับและท่านสามารถรับชมได้
นี่เป็นภาพที่ประทับใจเลยนะคะ
นะครับ ถ่ายทอดสดนะครับตอนนี้ผ่านเฉลิมกรุงทีวี
ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ ครูสิริวัฒน์ค่ะ
ใช่ไหมที่ร้องซีดี ซีดีชื่อ
อืมอืมอืม
ท่านผู้นี้ก็ได้เป็นเพื่อนกับครูนพดล เราก็เลยจะเชิญท่านมา ทักทายกับครูนพดล
เพลงพ่อมาเดี๋ยวเอาไปซื้อเดี๋ยวเอาไปซื้อ
สักเล็กน้อยนะคะขอไมค์ให้ครูด้วยค่ะ
อ๋อ
เป็นผู้ที่เขียนเพลงหลาย ๆ เพลงนะครับ ให้คุณครูนพดลชาวไร่เงินบันทึกแผ่นเสียงในยุคนั้นด้วยนะครับ
มีเก้าอี้ให้ครูนั่งไหมคะ
ก็ คนที่ยังไม่รู้จักศิรวัฒน์พินวงศ์ เพื่อนกับนพดลชาวไร่เงินนะเป็นทหารพ้นร่มมาด้วยกัน
โอ้โฮ
อยู่ป่าหวาย 2496
อืม
อืม
ไม่รู้บางคนยังไม่เกิดเนี่ยนะ
เกิดแล้ว2 ปี
ก็ผมก็แต่งนิทานสวาทกังวลรัก
อ่า
ให้กับนพดลนี่แหละ
อืม
ทีนี้ได้รู้จักคนแต่งกันทีนี้ เมื่อก่อนไม่รู้จักหรอกเขาก็จับไปอยู่หลังฉาก ตอนนี้ได้ออกหน้าฉากแล้วนะเราสองคนนะ เดี๋ยวให้เขานั่งของเขานะ ก็ผมก็9 กุมภาพันธ์ 2475 ก็เข้าไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
อืม
โอ
คิดเอาเอง
้
นพดลเท่าไหร่ อ้าว84นี่85ก็ใกล้กันเต็มทีแล้วนะครับ ก็รู้จักกันไว้วันนี้ผมก็ดีใจ ที่อย่างน้อยก็มีคนมายังเป็นแฟนคลับของเพื่อนเรา นพดลชาวไร่เงิน ครับ ก็ดีใจครับวันนี้ดีใจก็ คงจะเดี๋ยว จะไปคิดถึงอะไรอะไวโอลินเก่าๆนะ แล้วนี่เสียดายนะที่เพื่อนยังร้องนิทานสวัสดิ์ไม่ได้กันแล้วสมัยตอนนี้ นะ ครับก็ไม่เป็นไรก็ กังวลรักเพลงนะเดี๋ยวจะมีคนเขาร้องแทน นะ
ครูค่ะครูจะมีหนึ่งเพลงใช่ไหมคะที่ครูแต่งขึ้นมาร้องแล้วก็จะมีประวัติเล่านิดนึงได้ไหมคะเพลงอะไรคะที่แบบว่า
นิทานสวัสดิ์เนี่ยทุกคนก็ต่อว่าครูอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ตอนอะไรอ่ะนอนเถิดนอนอย่าอาวรณ์เล่าลอนทีวีหนุนดวงพี่ตรงนี้ ใช่ไหม ขอสัญญาเพียงหอมปรางนวล
ค่ะ
พี่ไม่ใจด่วนลามลวนอื่นใดเขาบอกเขาไม่เชื่อเขาบอกเขาไม่เชื่อกันนะเขาบอกมันสองแง่สองมุมเนี่ยใช่ไหมนพดลเขาว่างั้นนะ
ยังไงคะ
ทีนี้เราก็เอ๊ะมันจะสองแง่สองมุมยังไงกันใช่ไหมครับเขาให้เปลี่ยนเพลงใหม่เขาให้เปลี่ยนเนื้อหน่อย
ค่ะ
อะไรนะ นอนเถิดนอน อย่าอาวรณ์ร้าวร้อนชีวีหนุนสวงพี่สวงนี้หลับตา ขอสัญญาเพียงหอมปรางนวลพี่ไม่ใจด่วนลามด่วนอื่นใด ใช่ไหม
แล้วมันสองแง่สองงามตรงไหนอะ
เขาบอกว่าขอสัญญาเพียงหอมปรางนวลพี่ไม่ใจด่วนใช่ไหมทีนี้เขาจะเปลี่ยนใหม่อีกนะ
ค่ะ
ขอสัญญาเพียงหอมปรางนวล พี่จะรีบด่วนชวนน้องเอา
เดี๋ยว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  น้องไปไหน พี่จะรีบด่วนชวนน้องไปไหนอะคะ
ยังร้องไม่จบเลยอ่ะ ยังไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยนี่นะตอนนั้นเราก็เป็นสุภาพบุรุษจริงไหม
อา
ยังไงคะอ่านต่อ
ขอสัญญา เพียงหอึมกลางนวล
อือฮ
พี่จะรีบด่วนชวนน้อง
น้องอะไร
กลับบ้
อ๋
อ๋
าน
อชวนน้องกลับบ้าน
อ เป็นคนดี
ไม่ได้ไปทำอะไรเขา
เออ
อ
อะ
ค่ะค่ะ
า
ใช่ไหมเนี่ยเราก็สุภาพบุรุษแล้วเนี่ยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
หนูว่าดีไหมล่ะ
ดีค่ะดีมากเลยค่ะไม่รีบด่วนชวนน้องกลับบ้าน
<laughs>
ใช่
ค่ะ
ไอ้เดี๋ยวนี้หนูเห็นไหมเขาอะไรอ่ะ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้อะหนักเข้าไปอีก
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
เขาให้แฟนก็ทำคนเดียวอ่ะ คนอื่นก็ไม่ให้ทำอ่ะใช่ไหม
เสียดายนะครับคุณครูครับเวลาเราน้อยนะครับ
กี่คนข้างหน้า
อืม
เพราะว่ามันมีหลายรายการที่จะต้อง
รู้จักหมดเลยนะ
อยู่ในนี้หมดแล้ว
ให้ทุกท่านได้ร่วมฟังเพลงนะครับและที่สำคัญที่สุดครับคุณครูครับยังมีอีกหนึ่งท่านครับที่จะเป็นตัวแทนของนักดนตรีมารับช่อดอกไม้จากคุณครูนพดลชาวไร่เงินครับขอเรียนเชิญคุณสุชาติคำพีรสุดหรือคุณครูออสผู้ควบคุมวงราชพฤกษ์เป็นตัวแทนของนัก
ครับ ครับ
วันนี้
ดนตรีรับช่อดอกไม้ที่ระลึกจากคุณครูนพดลชาวไร่เงินครับ
Royal Story มีคอน
วงดนตรีวงนี้นะคะ
และ
คุณออสเหรอเนี่ย
เล่นเฉพาะการกุศล การกุศลคราวที่แล้วของน้องเอ็มใช่ไหมคะ
ใช
ครับ
วงนี้ไม่คิดเงินค่ะ
่ เอาจริงเหรอ
แล้ววันนี้ก็ไม่คิดอีกค่ะมาด้วยใจจริงๆค่ะ
อุ๊ย ตายแล้ว
วงราชพฤกษ์ค่ะ
ว้าว
วงราชพฤกษ์นะครับ
ทำไมน่ารักอย่างงี้
เป็นวงดนตรีที่
เป็นวงดนตรีของ เป็นวงอภิพูด หน่อยสิว่ามันมาได้ยังไงวงราชพฤกษ์
อ้าว
คือสำหรับวงราชพฤกษ์นะครับ เดิมทีเนี่ยเมื่อสักประมาณ